ทิวทัศน์สวยงามเรื่องชื่อลือนามวีรบุรุษคู่ไทย ลูกมาขอ
เนื้อหาเพลงเล่าถึงหนุ่มนักท่องเที่ยวค่ะที่ไปตกหลุมรักไกด์สาวชาวชัยภูมินะคะจึงขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดให้สมหวังได้เป็นเขยเมืองเจ้าพ่อพญาแลค่ะเพลงนี้ชื่อว่าฮักสาวชัยภูมิเป็นผลงานใหม่ล่าสุดเลยของเต๋า ภูศิลป์นะคะก็ผสมทำนองเต้ยหัวนนตาลค่ะกับทำนองลูกทุ่งอีสานเข้าด้วยกันส่วนมิวสิกวิดีโอมีเครื่องแต่งกายค่ะที่สะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมในพื้นที่ปล่อยออกมาไม่กี่วันค่ะตอนนี้ยอดวิววิ่งฉิวค่ะเต๋าบอกว่าแตะหลักล้านเร็วๆนี้แน่นอนจะบอกว่าติดใจก็ได้นะคะเพราะว่าเต๋าเนี่ยทำเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับจังหวัดในภาคอีสานทีไรยอดวิวปังทุกทีเลยเช่นก่อนหน้านี้ค่ะมีเพลงอ้อมกอดเขมราชนะคะยอดพุ่งไปเกือบ50ล้านวิวส่วนเพลงมนรักพระธาตุนครพนมก็ได้ยอดมาเกือบ10ล้านวิวค่ะไม่น้อยเลยในฐานะคนทำเพลงนะคะดีใจแล้วค่ะคนเข้ามาฟังเยอะแยะแต่ผลพลอยได้ของการทำเพลงแนวนี้คือการได้ช่วยโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆในจังหวัดค่ะให้คนทั่วไปได้รู้จักนะคะแล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวให้มาสนใจเมืองรองทางภาคอีสานมากขึ้นด้วยค่ะ
หวังเจอหลานพ่อ
อีสานก็ยังมีความสวยงามทางวัฒนธรรมที่มันมีความร่ำรวยอยู่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวรวมไปถึงหมอลองหมอลำนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษของเราได้สั่งสมมาแล้ว ยุคปัจจุบันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหมอลำเนี่ยรันวงการอยู่ตลอดเลยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า นำเสนอสิ่งที่สวยงามในเรื่องของภาษาในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวเครื่องแต่งกายที่สวยงามของภาคอีสานครับคาดหวังว่าจะทำให้จังหวัดชัยภูมิเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวที่ ชอบเที่ยวในลักษณะเมืองรองครับเป็นเมืองรองที่ต้องไปก็คือจังหวัดชัยภูมิครับ
กระแสตอบรับดีเลยค่ะเพราะว่ามีหลายคอมเมนต์ที่บอกว่าไม่เคยไปชัยภูมิแต่เพลงนี้ทำให้ได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆนะคะหรือก็มีคอมเมนต์บอกว่าเพลงเพราะมากชาวชัยภูมิยินดีต้อนรับงานนี้เต๋า ภูศิลป์ก็ยิ้มไม่หยุดเลยนะคะแหมเรียกได้ว่าเป็นนักร้องทูตการท่องเที่ยวจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ที่ทำให้เจ้าตัวค่ะรู้สึกประทับใจมากคือการได้ขับร้องเพลงนี้ให้เป็นของขวัญกับชาวชัยภูมินี่แหละค่ะเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะคะจะมีงานแห่บายศรีสักการะเจ้าพ่อพญาแลซึ่งเป็นงานสำคัญของจังหวัดค่ะ ไม่แน่ว่าอาจจะได้ยินเพลงของเต๋า
เขาป่าใหญ่
ภูศิลป์เพลงนี้ค่ะ
ทิวทัศน์สวยงามเรื่องชื่อลือนามวีรบุรุษคู่ไทย
ในช่วงของงานสำคัญนะคะ